และเกมในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้กลับลงทำการแข่งขันกันต่อหวานเย็นยิงไกลแล้วไม่ตรงต่อครับจังหวะแรก
เมื่อกี้นี้เปล่า เตะเมื่อกี้นี้เปล่า
ครึ่งแรกเป็นเพื่อนสามครับนำอยู่สามประตูต่อศูนย์ครับ ดิว จ่ายมาบิ๊กลูกนี้โดนแย่มาโอ้จังหวะสุดท้ายกรรมการให้ฟาวล์ไปก่อนครับ โอ้แล้วฟรีคิกอีกแล้วครับ คราวนี้จะ น่าจะให้เพื่อนยิงมากหรือเปล่า หรือว่าแอร์จะยิงอีกรอบหนึ่งโอ้โห ตอนนี้ผู้รักษาประตูต้อง ดูดีๆเลยครับ ยิงติดบล็อกแม่จังหวะนี้ไม่ผ่านกำแพงครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับ กลับไปตั้งกันใหม่เติ้ล
ผมยังไม่เคยถ่ายชื่อทีม
อ่า ชิปไม่ผ่านครับจังหวะนี้อ้าวแต่ก็หวานเย็นก็ไม่เข้าใจกันอีกครับจังหวะจะแย่งบอลกลับมาครับ กรรมการให้เล่นต่อแล้วดึงจังหวะนี้บิ๊กหลุดเดียวมายิงโอ้โห นี่มันต้องบอกว่า วันนี้ไม่มีดวงหรือเปล่าโอ้โห จบจากแมตช์นี้อาจจะต้องไปทำบุญกรวดน้ำเจ็ดวัดแล้วก็ได้ครับบิ๊ก โอ้วันนี้ หลุดเดียวเมื่อสักครู่นี้โอกาสจะแจ้งเหลือเกินครับ
ไม่เข้าไปที่มันอ่ะเราลบเป็นเพื่อนอ่ะ
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาอีกครั้งหนึ่งแอร์โหม่งแล้วทอดโอ้โหจังหวะนี้ไม่มีใครออกหลังครับ
ดูแม่เดี๋ยวเข้าไปลูกพัก มันไม่มีเพื่อนเราแค่สองสามคนหรอกพี่แม่งมีเป็นพันพวกเพื่อนเนี่ย
ย้อนกลับมา ไหลลูกนี้แล้วแม่จังหวะสุดท้าย บอลอ้าวเสียบอลแล้วจังหวะท้ายยังแย่ทิ้งครับยังได้ลูกทุ่มกับหวานเย็น ผมไม่รู้จะทิ้งให้ไข่แม่ดู ตุ้มยัดมา จังหวะนี้แล้วกรรมการให้ฟาวกับหวานเย็นครับ อ่าข้ามแดนมาแล้วต้องฟังเสียงสัญญาณนกหวีดครับจะเล่นเร็วไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ต้องลุ้นแล้วครับสำหรับหวานเย็น
เอาตังมาวางได้
จะตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับ
เออมันขายยาบ้าครับแต่
วิ่งมายิงแล้วโอ้โหนี่ครับ ยิงไปตรงหัวลุนครับ หัวลุนนี่หลบให้ต้องบอกว่านี่ลูกนี้ต้องบอกว่าอาจจะเป็นลูกสูตรด้วยครับ โอ้โหตรงเดี่ยวเป็นไม้บรรทัดเลยครับเมื่อสักครู่หวานเย็น นี่ต้องให้ประตูนี้เด็ดขาดจริงๆครับ โอ้โหเอาตอนนี้ได้มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามครับสำหรับหวานเย็น
ฟรีคิกล้วนๆเลย
โดนสะกิดจากด้านหลังอ้าวแล้วบิ๊กโอ้โหลูกนี้น่าจะมีแผลเก่าอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าครับบิ๊ก โอ้เอาน้ำไปเพื่อนได้ข้างสนามครับ โอ้นี่ครับบิ๊กเจ็บเลยครับน่าจะเจ็บเดิมอยู่แล้วด้วยครับโอ้โหเล่นต่อไม่ไหวยังไงเปลี่ยนตัวได้ด้านข้างสนามยังมีเพื่อนรออยู่ครับ โอ้บิ๊กนี่เคยเจ็บหนักมาแล้ว โอ้เดี๋ยวต้องดูครับ ฝืนเกมนี้อาจจะไม่คุ้มกันครับ เดินขยโยกขยเยกอยู่กลับมาเล่นต่อ เกมนี้ดูเหมือนจะถ้ายังยิงไม่ได้นี่ไม่ออกจากสนามจริงๆครับบิ๊ก ฟรีคิกของเพื่อนอาสามอีกแล้วครับตอนนี้สองคนคราวนี้ดิวยิงบ้างแล้วไม่ตรงกรอบครับ วางเท้าได้ดีครับจังหวะนี้แต่ว่าก็บังคับทิศทางไม่ได้ครับ ทิ้งบอลยาวมาไม่ผ่านแอร์ดักกลับมาได้ดัม จี้มาแล้วไหลกลับมาดิวจับแล้วขยับอยู่ให้ออกมาทางขวาดัม ซ้ายสุดบอลแม่ย้อนหลังเพื่อนเลยครับจังหวะนี้ก็หลุดออกข้างครับ แม่แล้วจังหวะนี้ โอ้ดูว่าบอลกระเด้งลอดขามากรรมการให้เป็นแฮนด์บอลครับ ฟรีคิกนี่เล่นเร็วไม่ได้ครับ ให้มาที่แอร์ เราพิวไปได้หนึ่งสอง สามแล้วจ่ายมาบิ๊กลูกนี้โอ้โหนี่ครับเล่นลำบากครับ ไหลออกมาทางซ้าย ซ้ายสุดมีเติมขึ้นมาแต่ว่าจังหวะนี้เก็บได้สุดเส้นเราให้มาโอ้โหจะยิงเองตรงกลางนี่มีเพื่อนรออยู่ครับ จังหวะนี้ตัดสินใจยิงมุมแคบแล้วไม่ตรงกรอบแล้ว
ไอ้คุณชวนไปกินอะไรวะ โจ๊กเหรอ เออ กูอยากไปกินของหวานว่ะ
เปิดลึกไปทางขวาดิวควบขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ
อร่อยพี่ มันไม่ได้เผ็ดนะแบบ แต่แบบมันอร่อยจริง ของมันเยอะ ภูเขาไฟ
ใช้ใช้
แต่ถ้าจะให้อร่อยก็บางคนอยากไปเที่ยวก็ต้อง
เอ้าแล้วแม่บอลตกมาจังหวะนี้แอร์
ข้าวมันไก่ก็
บังอยู่ล็อกหลบแล้วไหลออกมาทางซ้ายมีพื้นที่จังหวะนี้บิ๊ก
สามแยกบางบอน
ลากจี้เข้าหาแล้วโอ้โหนี่ครับ
จะเอาให้ได้
จังหวะจะลุยไม่ได้ครับ
ไม่จะเอาให้ได้
เติ้ล ย้อนกลับไปตั้งที่ผู้รักษาประตูใหม่ ออกมาที่แอร์
ที่ดูบางละเอียด
ซ้ายสุด ยังมีดิวครับ ให้ขนาดเส้นมาก็ไม่ได้ตอนนี้เตะทิ้งออกไป
เรา ตลอด
ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ
ถามมันนะ มาทำ ตอนแรกพี่จะเปลี่ยนจากไอ้เนี่ย
เล่นสั้นมา แอร์เปลี่ยนแกนออกไปทางซ้ายครับ บอล
ไม่เข้ากันเลย
บิ๊ก
พี่ต้องบังคับให้มันไอ้นี่
แต่พี่ว่าคนเล่นเฟซบุ๊ก
พี่พี่ต้องบังคับให้มัน
เปิดลึกมาก็ไม่ได้ตอนนี้โหม่งทิ้งออกข้างไปยังได้เป็นลูกทุ่มครับ
เวลาเราโพสเวลาเราโพสอะไรไปเนี่ย ก็เป็นผมมันจะแบบ
ไม่แต่พี่
ทุ่มยาวมาบิ๊กจับโอ้โหลูกนี้ยาวไปหน่อย
ใครดูก็ได้นะเว้ยไม่
บังอยู่แล้วตอนซ้าย
ก็รู้แล้วหมายถึง
ไม่บล็อกเลย
บิ๊กล็อกเอามาจังหวะนี้บอลยิงติดบล็อก เอาแล้วโอ้โหจังหวะสุดท้าย นี่ครับบิ๊กไปยืนอยู่ตรงนั้นพอดีไปฉลับออกหลังครับ
เวลาพี่โพสอะไรมาพี่จะลงคลิปอย่างเดียวเนี่ยมันก็มาขึ้นหน้าเฟซ
คือตามหลัก ที่กล่าวว่าหนึ่งคนหนึ่งทีมมีตาสโมสร
ทิ้งบอลยาวอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่านแอฟเก็บบอลได้บอล ให้เอาไม่ดีจังหวะนี้
เขาเน้นเลยทำให้เป็นแฟน
ไหลออกมาโอ้โหทางขวาไม่ทันครับลูกนี้ย้อนหลังเพื่อนไปนิดนึงครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัว
มันก็ขึ้นขึ้นให้มันใช่ป่ะ เออมันมันก็มันก็จะดึง วางไว้แค่เนี้ยวาง ก็ไปอยู่ มันได้
โอ้ทุ่มไกลมาตอนนี้บิ๊กกระดกต่อตรงกลางเตะทิ้งออกข้างไปครับ
บางทีมเขาทำกันไปหมดแล้ว
แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับ
ไม่มีไม่มีสโมไม่มีโลโก้ที่ว่าจะทำให้ ไปจ้างคนทำให้
เพื่อนผมมันก็จะทำให้อยู่ตั้งแต่
เปิดบอลออกมาตอนนี้เพื่อนอัสสัม
เออให้มันทำเดี๋ยวให้มันทำแล้วก็ทำเป็นเอ ไอ ไหมพี่ไฟล์ชาร์จ แล้วพี่ก็เอามาตบขยายได้จริงๆแบบ
อ่า
ทำทั้งหลายอย่าง
ล็อกเข้าในจังหวะนี้แล้วไหลมา
มาหลาย
ดำ
หลายเรื่องไงก็เลย
แม่โอ้โหดูว่าพี่หลังให้ประตูแล้วยิงยัดมา มงเช็ดมาแล้วบิ๊กจับจังหวะนี้ แอร์โอ้โหแล้วแม่จังหวะนี้คืนบอลไม่ผ่านครับ โอ้โหคืนไม่โดนครับ โอ้แล้วไปได้มีโอกาสเลยครับเมื่อสักครู่ ไหลมา เปิดลึกมาจังหวะท้ายโผล่เอาแล้วเข้าทางลุนจังหวะจังหวะเจ็บบอลแรกไม่ดี ยิงบอลสุดท้ายก็ยังฉลับออกข้างครับ
เขาเขาเอาแบบโลโก้เองเลยป่ะหรือว่าไม่ จ้าง
ที่รับเลี้ยงเด็กอ่ะ น้องมันน้องเนี่ย น้องมันวันนั้นวันนั้นไปกินเหล้าเขาตามไปกัน
ทุ่มลึกมา
ตอนแรกไม่กินไม่กิน
เหรอ
แล้วพักแม่งจับชนแก้ว
ไปแล้วหลุดดูว่าทางขวาแม่จังหวะนี้ยังแย่ทิ้งออกไปได้ ยังเป็นหวานเย็นครับ
จนเจ้าของร้านมานั่งถือลูก เออวันนั้นก็มีเรื่องกันไอ้เหี้ยแทงเขาไปวางแก้วยา
ทุ่มย้อนกลับมา
เจ้าของร้านบอกเขาไม่ทำเหี้ยอะไร
สุดเช่นลุน
ไล่ไล่
ให้กลับมาอีกทีหนึ่งอ้าวแล้วจังหวะนี้ยิงเสาแรกไม่ตรงกรอบครับ
รุ่นของแกมันแม่งแบบให้มาถึงมันทำก็ก็ไป
ไหลกลับมาทางซ้ายครับบิ๊ก
ที่โลก
ให้มาดำแล้วจับบอลหยุดลูกนี้โอ้โหถ้ารู้ไม่ได้ครับ
อาจารย์
มันว่าเบอร์หนึ่งแล้วตอนนี้
ตี ตีสองก็ไปมาเตะ
ลุน
ต้องตีสอง
แล้วจังหวะนี้หลุดมา
สี่ทุ่มก็เทียบ
บิ๊กสุดเส้นได้หรือเปล่ายิงไม่เหลือโอ้โห นี่ครับต้อง บิ๊กวันนี้ยิงไม่ได้นี่ก็นอนไม่หลับจริงๆโอ้แล้วจังหวะนี้เอาจนได้ครับบิ๊ก โอ้โหนี่ครับเอาจนได้พยายามฝืนตัวเองครับมีอาการบาดเจ็บด้วยครับ นี่ครับมีโอกาสลุ้นดาวซันโวอยู่ว่าเป็นไปได้ครับบิ๊กนี่ โอ้โหทำไปหนึ่งประตูเกมนี้ยังมีเวลาเหลือเก้านาทีครับ
ไม่มันมันไอ้นี่เกินไป
ขึ้นมาแม่จังหวะนี้ยังถึงบอลก่อนครับเติ้ล ไปมุมของหวานเย็นครับทางด้านขวา
บอกเลย
เล่นสั้นมาแล้วจับแต่งลูกนี้ยังยิงไม่ได้ครับมุมไม่มีย้อนกลับมา ริมเส้นจังหวะสุดท้ายก็ยังไปไม่ได้ครับ
มีมันก็เป็นโบรกเกอร์ก็มีหลายยี่ห้อ ต่ออันเก่าก็ได้ รถยนต์อ่ะรถประกันเกี่ยวประกันภัยหมด
ย้อนกลับมา
ที่ไปจับมือเขาอยู่กับเขามาเป็น
กลับไปตั้งกันใหม่
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้
ยิงไกลโอ้โหตรงกรอบด้วยจังหวะนี้นี่ครับ มีทีเด็ดจากยิงการยิงแถวสองเหมือนกันครับ
เข้าท่อนะบอล
ยังได้เป็นเตะมุมครับ ย้อนมาแล้วไขว้ลูกนี้ไม่ดีอ่า บิ๊ก บังอยู่แล้ว ล็อกเอาไปได้ด้วยครับบิ๊กจังหวะนี้ ยิงแล้วเอ้าโอ้โหดำลูกนี้โอ้ไม่รู้จะนี่บอลมันมาย้อนหลังไปนิดนึงพยายามจะตวัดยิงก็บอลไปโดนขาหลังออกหลังไปอีกครับ โอ้บิ๊กเมื่อสักครู่นี้พยายามฝืนได้สองคนครับ ลุน จ่ายสวยแล้วตรงกลางมีพื้นที่แล้วจับแต่งแล้วยิงลูกนี้อ้าวโอ้โหบอลตกลงตรงเส้นเลยครับ แม่จังหวะยิงยิงสวยจริงๆนะเมื่อสักครู่ไม่ได้ครับหวานเย็น โอ้โหโดนขาแล้วมาตกลงบนเส้นครับ ตุ้มเร็วมาครับหวานเย็นเดี๋ยวต้องล้อก่อนครับตุ้มซ้ายก่อนครับ จ่ายจังหวะนี้เอาดิวดักบอลได้แล้วบิ๊กเอาหลุดสองต่อหนึ่งครับบิ๊ก สับหลอกแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับถ้าไม่ตายเลยครับบิ๊กไม่บอลหลอกครั้งหนึ่งแล้วนี่ครับสับขาหลอกทีหนึ่งแล้วลูกกองหลังเสียจังหวะไปนิดหนึ่งครับ แม่ทำท่าจะส่งครับโอ้เป็น skill ติดตัวแล้วคราวนี้สองลูกแล้วบิ๊กเอาแล้ว เริ่มจะมาร้อนแรงในช่วง ครึ่งเวลาหลังนี่ครับโอ้โห หวานเย็นเมื่อสักครู่เนี่ยไปพลาดเสียบอลในแดนของทางด้านเพื่อนอัดสามครับต่อบอลกันตรงกลางเนี่ยยังมีข้อผิดพลาดอยู่ครับในแผงมิดฟิลด์ครับวันนี้รับส่งบอลกันดูเหมือนจะ ยังมีจังหวะคาดเคลื่อนอยู่ครับ ให้มาทางซ้ายครับหวานเย็น ก็วันนี้เนี่ยมีตัวผู้เล่นเพิ่มมาหลายคนครับเพราะฉะนั้นบางครั้งความเข้าใจในทีมมันอาจจะยังมีน้อย กว่า ชุดปกตินิดนึงครับบอลไหลมาบิ๊กจังหวะนี้สับหลบแล้วเข้าขวาลูกนี้ล็อกสองคนแล้วโอ้โหยิงด้วยซ้าย ยังไม่ติดผู้รักษาประตูยังเซฟไม่สวยแล้วจังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับ โอ้โหถ้าดูครับ
ไม่ทำไม่เคยทำฟาว แต่มันเห็นว่ามันตัวใหญ่แล้วโอ้ยละมันมาเตะเตะผ่านตรงนี้ก็
ยังได้เป็น บอลของหวานเย็นครับ
ก็เหมือนโดนกลางสนามเขี่ยเตะบอลได้นะแต่ลงไปไม่ได้
เปิดลึกมาก็ยังเป็นบอลครับมงทิ้งออกข้างไปได้ครับ
โยกขวาไป
นั่น
กระโดดมาแล้วโจนซ้าย เอาแล้วผู้สับตูนี่กองหลังบังได้สวยครับแล้วลูกนี้ไปเข้าจากด้านหลังครับไปเสียฟาวล์อีกครับ เนี่ยตอนนี้เพื่อนอัสสัมก็เพื่อนเพื่อนก็พยายามปั้นบิ๊ก
ตอนแรกใจผมจะ
โอ้นี่ยังมีลุ้นอยู่ครับบิ๊ก
แต่ผมเขามากันแบบ
รางวัลส่วนตัว ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่
มันจะเป็นการน่าเกลียดนะผมมาน้อยแล้วก็เป็น
ให้มา หวานเย็น
จะชนะมันก็น่าเกลียด
กระดกต่อลูกนี้ริมเส้นทางขวา ล็อกกลับเข้าในแล้วจ่ายไม่ผ่านครับแถวสองยังเป็นบอลของหวานเย็นครับขึ้นมาสูงเลยตอนนี้ ยิงไกลก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ อ่า โอ้โดนประกบติดตั้งแต่แดนของทางด้านเพื่อนอัสสัมเลยครับเตะทิ้งมา เสียฟาวล์อีกครับจังหวะนี้เข้าบอลช้าไปหน่อยบอล โอ้โหยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับหวานเย็น
แต่ว่าแล้ว
ให้มาที่บิ๊กพลิกบอลได้หรือเปล่าจังหวะนี้ดูว่าพักบอลแรกห่างตัวไปนิดนึงลุน ติดบล็อกแล้วบอลอยู่ที่ดิว ทางซ้ายว่างอยู่ครับดิวจะไปเองลูกนี้ยากครับ แล้วก็แต่ว่าหวานเย็นก็เลี้ยงบอลหลุดออกข้างไปเองครับวันนี้ดูครับยังขาดขาดเกินเกินกันอยู่ครับ อ่า โยกหลบแล้วไหลออกมาทางซ้ายบิ๊กดีจังหวะเดียวบอลหลบแล้วบอลยังไงครับบิ๊กจริง นี่จังหวะแบบ โอ้โหประตูต้องชมเลยเมื่อสักครู่ super save จริงๆ โอ้โหยังเป็นเตะมุมครับเพื่อนสามน่าจะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามว่าหวานเย็นอีกคนหนึ่งครับ
มันคิดแล้วมันไม่ได้แน่
ไหลมา โอ้โหยิงลูกนี้ยังฉลับบอลออกหลังครับยังเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ
เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรบอกว่า ทำทีมไม่ได้ ไม่ได้
เปิดกลับมาตั้งกันใหม่แอร์พักอกลงแล้วโอ้โห ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบแม่บอลพุ่งเป็นจรวดเลยครับ โอ้แล้วตรงกรอบนี่มีโอกาสเข้าสูงเลยครับแล้วคู่บอลเกือบจะเสียบเสาเหมือนกันครับ ไปปล่อยโอกาสให้พักแต่งยิงง่ายๆครับนอกกรอบเขตโทษครับอันตรายจริงครับ ต้องระวังเลยหวานเย็น แล้วไหลลูกนี้ ได้เป็นเตะมุมครับหวานเย็นทางด้านซ้ายครับ โอ้นี่ดันขึ้นมาสูงเลยหวานเย็นต้องระวังแล้วถ้าไปเสียบอลขึ้นมาครับ ยับเสาแรก ลูกนี้ก็ยังโดนผู้รักษาตัวออกหลังครับ
เราก็อยู่
เอาเสียบอลจังหวะนี้ เติ้ล แอร์ เปิดไม่ได้ ก็ยังจะเปิดมาอีกโอ้โหนี่ครับตำแหน่งต้องบอกไม่ได้เปรียบเท่าไหร่หวานเย็น โดนลุมจังหวะนี้สองสามคนเอาแล้วพลิกบอลเสียบอลให้กับเพื่อนอัสสัมบอลย้อนกลับมาวิทย์ ให้ออกมาดิว ทางขวามีประคองอยู่บิ๊กจับแล้วยิงเรียบร้อยครับเอาแล้วโอ้โหยังเป็นบิ๊ก นี่ยังได้อีกลูกหนึ่งครับแม่แล้วเหลือนาทีเศษยังไงครับ โอ้ ดูครับบิ๊กนี่ตอนนี้พยายาม ลุ้นผลงานของตัวเองอยู่ครับโอ้เพื่อนๆก็พยายามช่วยปั้นครับ อ่า ครับ ไปตั้งเตะ เขี่ยเริ่มเกมครับลุนน่าจะยิงเลยครับจังหวะนี้ เหลืออีกนาทีเศษ โอ้โหลูกนี้ขุดดินเยอะไปหน่อยครับแม่ วางเท้าไม่ดีครับลุนลูกนี้ ดู บิ๊ก โอ้โหแล้วไปได้หนึ่งคนยิงติดบล็อก ให้มาบิ๊ก ดิวหลอกสองคนแล้วไปไม่ได้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับจังหวะนี้ โอ้โหบอลไปโดนแขนอีกครับในแดนตัวเองเล่นเร็วได้ไหลออกมาทางขวาแล้วแอร์มีพื้นที่ครับ ให้ออกมาจับแล้ว ไหลมายิงโอ้โหบิ๊กครับโอ้นี่เพื่อนปล่อยไม่มีใครยิงเลย จับบอลแล้วลง มองหาบิ๊กคนเดียวตอนนี้โอ้นี่มัน โอ้โหดูครับ เออดูว่าหวานเย็นทั้งคู่คุมกันตำแหน่งกันไม่ดีด้วยครับ เขี่ยเริ่มเกมตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ทดทดเวลาบาดเจ็บก็จะทดออกไปหนึ่งนาทีครับ เอาแล้วเวลายังเหลืออีกนิดหนึ่งครับนาทีเศษครับรวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บ โอ้หวานเย็นดูครับเกมแผ่วไปดื้อๆเลยครับบิ๊ก จะไปไม่ผ่านครับตอนนี้ กลับมาได้ครับหวานเย็นอาแล้วบุกขึ้นมาสามคนจังหวะนี้ตัดเข้าในสวยครับทางซ้ายมีอยู่อ้าวแล้วยิงเองแม่จังหวะนี้ใจร้อนไปนิดหนึ่งครับ โอ้ทางขวาทางซ้ายนี่เติมขึ้นมาเป็นแผงเลยครับ บิ๊กเปิดไกลไม่แม่นอีกครับ ดักกลับมาได้ แล้วเติ้ลโดนสะกิดจากด้านหลังลูกนี้ เสียฟาวครับถึงบอลช้าไปนิดนึงครับสำหรับหวานเย็นเมื่อสักครู่พยายามจะเล่นที่บอลนั่นแหละครับแต่ว่า ไหลมา จังหวะนี้เสียบอลให้กับหวานเย็นเอาครับ ไหลมาทางขวาอยู่ในช่วงทดเจ็บก็ตอนนี้ลุนจ่ายทะลุช่องมามีพื้นที่ตอนนี้จับแล้วโอ้โหดูครับจังหวะจับบอลแรกมันห่างตัวไปหน่อยแล้วทำให้จังหวะต่อไปเล่นยากครับ สำหรับเกมในคู่ถัดไปจะเป็นเกมระหว่างแบล็คอีเกิลกับทางด้าน บางลำเจียครับยังไงมาถึงสนามแล้วก็เตรียมตัวได้เลยครับตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับแล้วผู้ตัดสิน เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหวันนี้ก็เป็นทางด้านเพื่อนอัสสัมครับเอาชนะไปได้ครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเอาชนะไปได้ อย่างทุลักทุเลเลยครับวันนี้ เออบิ๊กกับโอ้ถือว่าประสบความสำเร็จครับเกมสุดท้าย ยังยิงได้สี่ลูกคนเดียวโอ้โห ถ้ายังไงก็แล้วแต่ครับต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งเพื่อนอัสสัมแล้วก็หวานเย็นอีกครั้งหนึ่งครับ ทั้งหวานเย็นแล้วก็เพื่อนอัสสัมก็ต้องบอกเป็นอีกสองทีมครับที่ เกมนี้แข่งเป็นแมตช์รองสุดท้ายครับเกมหน้าคือแมตช์สุดท้ายของพวกเขาครับนักเตะทั้งสองทีมต้องขอขอบคุณครับ